สวัสดีค่ะ ชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎนะคะ สวัสดีชาวสองและทุกๆคนเลยที่เข้ามาดูคลิปนี้ ขอต้อนรับคุณทุกคนนั้นเข้าสู่ช่องดูดวงกับน้องอุ้มพิมพัสลาหรือว่า Tarot Pimpas นะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปการดูดวงรายปักษ์เนาะ ปักษ์นี้ก็จะเป็นวันที่ 28 ถึงวันที่ 4 สิงหาคมนี้ ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นกับทุกคนบ้างนะ การดูดวงกับอุ้มนั้นก็จะเน้นการดูดวงความรักนะ ว่าความรักของคุณในช่วงนี้นั้นจะเป็นยังไงบ้างนะคะ การดูดวงรายปักษ์ก็จะเป็นการเปิดไพ่ไปเรื่อยๆเลย ถ้าเกิดว่าใครจำได้เนี่ยก็คือว่าจะเป็นการดูดวงแบบสมัยก่อนที่อุ้มเคยดูเลยค่ะ ก็คือจะเป็นการดูแบบดูไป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 อย่างนั้นเลยนะคะ ทุกคนนะ อาจจะไม่ได้แยกจำแนกหรือว่าอะไรยังไงเนาะ เพราะว่าเรารู้สึกว่าการแยกจำแนกหรือว่าการที่เราอะไรยังไงมากเกินไปอะ เรารู้สึกว่าเราบังคับไพ่ แล้วเราบังคับไพ่แล้วเรารู้สึกว่ามันทำให้เราอะไม่มีความสุข พอเราไม่มีความสุขอะ เรารู้สึกว่าการที่เราอัดคลิปมาหรือเราอะไรมา พอเราไม่มีความสุขแล้วเราอัดคลิปไปอะ เรารู้สึกว่าคนดูไม่มีความสุข แล้วคนดูก็ดูเราน้อยลงนะคะ เราไม่รู้ว่ามันเป็นแบบนี้ไหม หรือว่ามันเป็นอะไรยังไงไหม แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะ เรารู้สึกว่าเราอยากมีความสุข แล้วเราอยากจะให้ไพ่เล่าเรื่องในสิ่งที่มันจะเป็นไป ในสิ่งที่มันจะอะไรยังไงไปนะคะ ดังนั้นน่ะ เราก็อยากที่จะมีความสุข แล้วเราก็อยากให้ทุกคนน่ะมีความสุขไปกับเรานะคะ ใครชอบก็ดูเรานะ โอเค แน่นอนนะคะว่านี่คือการทำนายดวงแบบทั่วๆไป ดังนั้นอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือว่าเรื่องราวต่อไปนี้อาจจะเกิดขึ้นแบบสลับกันบ้างก็ได้ อุ้มแนะนำว่าให้ทุกคนนั้นดูคลิปนี้ไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ใครอยากได้อะไรที่มันชัดเจนและเป็นตัวคุณแนะนำว่าให้ดูดวงส่วนตัวนะ โอเค เข้าใจแล้วนะ มาดูกันค่ะ ชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎขอดูไพ่ของคุณหน่อยนะคะ อุ้มขออนุญาตกรกฎหน่อยนะคะ ดูไพ่หน่อยนะ ว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ อุ้ยไพ่บินไพ่บินไพ่บิน ขอดูตัวตนชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎในช่วงนี้หน่อยค่ะ กรกฎเป็นยังไงบ้างเอ่ย ไพ่ใบแรกขึ้นมาเป็นไพ่ Ace of Cups โอ้ไพ่สวยมาก กรกฎไพ่ดีมากๆเลย มันเหมือนเป็นไพ่ของการเริ่มต้นใหม่ ทำอะไรใหม่ๆ คิดอะไรใหม่ๆ เหมือนที่ผ่านมาเนี่ย เหมือนคุณเป็นตุ๊กตาตัวหนึ่งที่คุณเคยเห็นปะ ที่มันมีฝนตกอยู่บนหัว แล้วมันดูแบบเทาๆนิดนึงอ่ะทุกคน อะไรประมาณนั้นน่ะ แต่ทุกวันนี้มันไม่ใช่แบบนั้นแล้วค่ะ ทุกวันนี้มันจะเป็นอะไรที่ดูแบบสดใสมากขึ้น ดูดีมากขึ้น ดูแบบว่าสบายมากขึ้น ดูโอเคมากขึ้น ดูแบบว่าโลกนี้ มันมีชั้นและมันมีพลังงานบวก มันมีสิ่งดีๆ มันมีอะไรดีๆ มันมีอะไรที่มันดูแบบว่าเป็นถ้วยอะ เป็นถ้วยที่ออกมา เป็นน้ำที่ไหลหลั่งไหลออกจากถ้วยนี้ขึ้นมา สมัครงานก็ได้นะ ทำงานก็ได้นะ เพื่อนร่วมงานก็รักนะ อะไรอะไรดีๆ ก็จะเข้ามาหาคุณทั้งนั้นเลยนะคะ คุณกรกฎนะ เออ จริงๆ แล้วก็มากับไพ่ The Devil อุ๊ย The Devil มาทำไมอ่ะ ขอดู The Devil หน่อยสิ The Devil เป็นอะไร ราศีเดียวกับฉันด้วยเนาะ The Devil มากับไพ่ Page of Wands อ๋อ พลังงานที่มันไม่ดี พลังงานอะไรที่มันไม่โอเค หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคน มันกำลังที่จะค่อยๆออกไป ค่อยๆออกไปเรื่อยๆ อะไรก็ตามที่มันแบบว่าเป็นสีเทาๆ อะไรก็ตามที่มันเป็นสีที่มันแบบไม่โอเค ไม่ควรอยู่ตรงนี้ ไม่ควรอะไรอยู่ตรงนี้ ไม่ควรที่จะอะไรตรงนี้ มันจะค่อยๆออกไปเรื่อยๆ ออกไปเรื่อยๆ ออกไปเรื่อยๆ จนออกไปจนหมดเลยค่ะ คุณกรกฎ แล้วคุณจะได้พบกับอะไรบางอย่างที่มันดีที่มันใช่ที่มันเหมาะสมกับตัวคุณเอง เออ แล้วมากับไพ่สามดาบ เฮ้ยกรกฎเป็นอะไรมากไหมอ่ะ มันเหมือนไพ่ของตัวเรามากเลยอ่ะ กรกฎเธอรู้ไหม ที่ผ่านมาเราเคยแป้วนะคะ กรกฎเนาะ เราเคยแบบว่าแห้วอ่ะ กินแห้วอ่ะทุกคนเข้าใจอารมณ์ปะคือเราเคยชอบคนคนหนึ่งเว้ย แล้วเราก็แบบว่าชอบเขามากๆเลย แล้วเราก็ ไม่ เราก็แบบว่า เราก็ไม่กล้าให้สถานะเขาเนาะ เราก็คุยกับเขาไป สักวันหนึ่งเขาก็ไปจากเรา เราก็เลยกินแห้ว ประมาณนั้นน่ะ แล้วทุกวันนี้เราก็กินแห้วหนักมากๆเลย เราก็เศร้ามากๆเลยนะคะ ทุกวันนี้เราก็เลยโสดอยู่ทุกวันนี้ นั่นแหละ เรา มันเศร้ามากๆเลย แล้วกรกฎที่กำลังโสดล่ะคะ กรกฎที่กำลังโสดเป็นไงบ้าง Queen of Wands นะคะ คุณจะโฟกัสเรื่องงาน คุณจะทำเรื่องงาน คุณจะอะไรกับเรื่องงานเยอะมากๆเลย The Fool ค่ะ คุณจะไม่สนใจอะไรใดๆทั้งสิ้น ใครที่จะเข้ามาหรืออะไรใดๆทั้งสิ้น เฮ้ย แต่มีคนเข้ามานะกรกฎ คุณจะมีคนเข้ามา คุณจะมีคนเข้ามาชอบ คุณจะมีคนเข้ามาทำให้คุณรู้สึกดีขึ้น คุณจะมีคนเข้ามาทำให้คุณรู้สึกแบบว่า เฮ้ย โลกมันสดใส โลกมันดี โลกมันแบบว่า the best มากขึ้น โลกมันเปิดกว้างมากขึ้น โลกมันแบบว่า เฮ้ย ดี เฮ้ย โอเค โลกมันแบบว่า ดีอะค่ะ ดีสำหรับตัวคุณเอง แล้วก็เป็นโลกที่แบบว่าคุณสามารถที่จะเดินไปได้ใช้ชีวิตได้ แล้วก็อะไรยังไงได้นะคะ แต่คุณตัดสินใจแหละว่า เฮ้ย ถ้าเดินไปได้ ฉันก็จะเดินไป ถ้าฉันมีชีวิตได้ ฉันก็จะมีชีวิตไป แต่ถ้าเกิดว่ามันไม่ได้ หรือว่ามันไม่อะไร คุณก็ เชิดๆอะ สวยๆอะ The Strength อะ ทำไมล่ะ อะไรอย่างเงี้ย คุณก็จะดึงพลังงานที่เข้มแข็งของตัวคุณมา ถึงแม้ว่าข้างในมันจะบอบช้ำ อ่อนแอ อ่อนระทวยนะคะ แม่หมอโสดอยู่นะ <laughs> ถ้าใครสนใจคนอ้วน แต่ว่าฉีดตอนอ้วนได้ตอนผอมนะคะ บอกไว้ก่อนนะคะ อันนี้หมอแค่เทสยาเราแค่อ้วนขึ้น เพราะหมอเทสยา เดี๋ยวเราผมยาวแล้วนะ <laughs> จีบได้นะ <laughs> ประมาณนั้นนะคะ โอเค แล้วเป็นไงบ้างคะ หนึ่งไม้เท้า คุณจะได้พบกับโชคลาภดีๆ คนดีๆ สิ่งดีๆ ที่เข้ามาหาคุณ เข้ามาทำให้คุณนั้นมีอะไรที่มันดีๆ energy ดีๆ พลังงานบวกดีๆ สิ่งดีๆ ที่เข้ามาทำให้กับคุณให้มันแบบโอเคมากขึ้นนะคะ คุณกรกฎ ดังนั้นน่ะ คุณไม่ต้องห่วง คุณไม่ต้องกลัวเลยนะ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานะที่โสด สถานะที่มีแฟนแล้ว สถานะที่มันคลุมเครือ สถานะที่มันอะไรยังไงก็ไม่รู้อะค่ะ กรกฎนะ แต่จากไพ่ที่ขึ้นมาเนี่ย มันมีสถานะบางอย่างที่มันเหมือนว่าคลุมเครืออยู่เหมือนกันนะคะ แต่คนที่อยู่ในสถานะที่มันคลุมเครือเนี่ย คุณก็ จะพูดยังไงดีล่ะ มันเหมือนว่า มันอาจจะต้องอดทนไปสักนิดนึงอะ กรกฎ มันอาจจะต้องแบบอะไรไปสักนิดนึง มันถึงจะโอเคขึ้น มันถึงจะดีขึ้นนะคะ แต่ว่าคุณสามารถเข้มแข็ง คุณสามารถต่อสู้ได้ คุณสามารถไหวได้ด้วยตัวคุณเองนะคะ คุณไม่ต้องห่วง คุณเข้มแข็งได้อยู่แล้วนะคะ คนที่อยู่ในสถานะไม่คลุมเครือจะเป็นยังไงบ้าง Wheel of Fortune มันก็จะไม่คลุมเครือต่อไปนะ ถ้าเกิดว่าคุณจะอยู่ตรงนั้น คุณก็จะต้องอดทนในสิ่งที่มันจะเป็นไป เพราะว่าจากไพ่ที่ขึ้นมายังไม่มีไพ่สถานะไหนที่มันโอเคเลยนะคะ อ่ะ เราจะมาต่อกันดีกว่า เขาคนนั้นที่กรกฎกำลังคิดถึงเป็นยังไงบ้าง ไพ่ใบแรกเป็นไพ่สี่ถ้วย เขาก็คิดถึงคุณ คนที่เขาคิดถึงเขาก็คิดถึงคุณ เขาก็นึกถึงคุณนะคะ เป็นไพ่ห้าไม้เท้า เป็นอะไรหรอ รักก็ปิดรักก็เปิดเหรอคะ เดี๋ยวก็ดีกัน เดี๋ยวก็มีปัญหากัน เดี๋ยวก็อะไรกันก็ไม่รู้นะคะ เดี๋ยวก็พ่อแง่แม่งอน เดี๋ยวก็เป็นอะไรกันอีกก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวก็ทะเลาะกัน เดี๋ยวก็ไม่เข้าใจกัน เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งเข้าใจกันก็ได้ ดีกันก็ได้ มีความสุขกันก็ได้ ใช้ชีวิตกันโอเคโอเคก็ได้ สักพักหนึ่งก็แบบว่า เราเป็นแบบนี้ดีแล้วหรอ เราเป็นแบบนี้โอเคแล้วหรอ เราเป็นแบบนี้มันจะแบบได้แล้วหรอ อะไรอย่างเงี้ย มันจะเป็นอารมณ์ประมาณนี้อะค่ะ คุณกรกฎ <laughs> เก็บไพ่ <laughs> ไพ่บิน ไพ่บิน แล้วเขาคนนี้รู้สึกยังไงกับกรกฎคะ เป็นไพ่สี่ไม้เท้า เขาก็อยากโฟกัสกับกรกฎนะ แล้วเขาก็อยากเดินไปกับกรกฎเรื่อยๆ คนคนนี้เป็นคนที่เดินมากับกรกฎนานหรือยัง เป็นคนที่เดินมากับกรกฎนานแล้วนะ แล้วมีความสัมพันธ์มีอะไรต่างๆนานามาด้วยกันค่อนข้างที่จะนานแล้ว แล้วก็มีความสุขในความสัมพันธ์นี้มานานมากๆแล้วนะคะ กรกฎนะ แล้วก็ เนี่ย The Fool เดี๋ยวก็พักยกกันไป เดี๋ยวก็มาดีกันใหม่ เดี๋ยวก็พักยกกันไป เดี๋ยวก็มาดีกันใหม่นะคะ ประมาณนั้นนะ แล้วก็เป็นไพ่สามไม้เท้า แต่ว่าคุณกับเขาก็เป็นคนที่ต่างคนต่างเลือกซึ่งกันและกันแหละ ต่างคนต่างมีความสุขเวลาที่อยู่ด้วยกัน เวลาที่ไปด้วยกัน เวลาที่เราสองคนนั้นได้เดินไปด้วยกันเรื่อยๆเนาะ มันเหมือนเป็นการผจญภัย การได้เดินทาง การได้มีความสุขซึ่งกันและกันนะคะทุกคน เวลาที่เราสองคนขาดกันไป หรือเวลาที่เราสองคนไม่ได้อยู่ใกล้ๆกันน่ะ มันเหมือนว่าเราสองคน มันดูทึมๆ มันดูแบบว่า มันดูเหมือนมันขาดอะไรซึ่งกันและกันไปจริงๆนะคะ แต่พอเรามาอยู่ใกล้ๆกันน่ะ มันเหมือนเราจะต้องหยิกกัน มันเหมือนเราจะต้องแบบมีอะไรซึ่งกันและกันอยู่ตลอดเวลาเลย ซึ่งก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมถึงเป็นแบบนั้นนะคะ ประมาณนั้นนะคะ หนึ่งไม้เท้า คุณจะได้เริ่มต้นใหม่ๆ อะไรใหม่ๆ ซึ่งกันและกันเรื่อยๆนะคะ แนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณสองคนนั้นจะเป็นยังไงกันต่อไป The Emperor คุณไม่ต้องห่วงนะ คุณสองคนจะเดินไปด้วยกันเรื่อยๆ อย่างมีความสุขนะคะ เดินไปด้วยกันเรื่อยๆ อะไรไปด้วยกันเรื่อยๆ แต่มันก็ชัดเจนบ้าง ไม่ชัดเจนบ้าง กรกฎก็จะแบบว่า อะไรนะ อะไรนะ ทำไมนะ เป็นอะไรแบบนี้นะ เพราะอะไรนะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าเราสองคนก็จะเก็บกันไว้ในหัวใจ เราสองคนก็แบบว่าในหัวใจก็ยังมีความรัก ในหัวใจก็ยังมีความรัก ในหัวใจก็ยังมีความรู้สึกดี ในหัวใจก็ยังมีอะไรดีๆ ซึ่งกันและกันนะคะทุกคน และเราสองคนก็ยังเดินไปด้วยกันได้ถึงแม้ว่ามันก็ยังเครียดๆกันก็ตาม แต่ว่าเธอไพ่สี่ไม้เท้าเลยนะ ก็คือไพ่แต่งงาน ไพ่ที่แบบว่าไปด้วยกันได้ ไพ่ที่มีความสุขซึ่งกันได้ แล้วก็เป็นไพ่ที่โอเคเลยอะ work มากๆเลย ทุกอย่างมันดูดีมากๆเลย ทุกอย่างมันแบบว่า มันเป็น perfect มากๆ ระหว่างพวกคุณทั้งคู่ มันเป็นอะไรที่ดีมากๆ ระหว่างพวกคุณทั้งคู่ แล้วมันเป็นอะไรที่โอเคจริงๆนะคะ แล้วก็เป็นไพ่อัศวินถือไม้เท้าเนาะ แล้วเขาจะเอาอย่างไงต่อไปกับกรกฎคะ เป็นไพ่หนึ่งไม้เท้า แล้วเป็นไพ่เด็กถือไม้เท้า ก็คือว่าไม่เอาอะไรมากมายหรอกค่ะ ขอแค่กรกฎเดินไปกับผม แค่นี้ผมก็มีความสุขมากแล้ว ผมก็รู้สึกดีๆมากแล้ว ที่กรกฎนั้นเดินไปกับผม ที่กรกฎนั้นมีความสุขกับผม ผมก็โอเคมากๆแล้ว ผมก็รู้สึกดีๆมากๆแล้ว ขอแค่นั้น ขอแค่มีความสุขแค่นั้นนะคะ แล้วกรกฎล่ะคะ กรกฎนั้นอย่างไงกับเขาบ้างคะ กรกฎเป็นไพ่ The Tower ฉันต้องการความชัดเจน อุ๊ย กล้องสั่น ฉันต้องการความชัดเจน ฉันต้องการความชัดเจนเดี๋ยวนี้ ตอนนี้ เวลานี้นะคะ ชัดเจนได้ไหม จริงจังได้ไหม อะไรได้ไหม อะไรประมาณเนี้ย แล้วจะไปจบกันที่ตรงไหนล่ะคะ ไพ่ ควีนถือถ้วย เมื่อคุณมองตากัน เมื่อคุณได้มองตากันแบบนี้ กล้องฉันอยู่ตรงนี้ <laughs> แต่เลน แต่กล้อง แต่กระจกฉันอยู่ตรงนี้ <laughs> กล้องฉันอยู่ตรงนี้ เมื่อคุณมองตากัน แล้วคุณจะได้เห็นความจริงใจ ความชัดเจน ความรู้สึก ความที่คุณนั้นให้ความรักซึ่งกันและกันด้วยตัวของมันเองนะคะ ประมาณนั้นค่ะ เข้าใจปะ นั่นแหละ คนโสดก็ไม่ต้องกังวลอะไร โฟกัสกับเรื่องงานไป เดี๋ยวก็มีคู่ เดี๋ยวก็มีคนที่ใช่ เดี๋ยวก็มีคนเข้ามา มีคนเข้ามาเรื่อยๆ คุณไม่ต้องห่วง เสียง2เสียง3นะเนี่ยตอนเนี้ย เสียงไม่ค่อยมี <laughs> นะคะ เดี๋ยวก็มีคนเข้ามาเรื่อยๆ เพราะยังไงยังไงอ่ะ คุณเองอ่ะ ในช่วงจังหวะเนี้ย มันเป็นช่วงจังหวะ The Devil มากับไพ่หนึ่งถ้วย บางคนอ่ะ คนที่ดูดวงบางคนเขาจะบอกว่าเป็นไพ่ที่มันไม่ดี เป็นไพ่ที่แบบว่า เฮ้ย The Devil อ่ะ The Devil มา มันไม่ดีอ่ะ มันไม่โอเคอ่ะ แต่อุ้มจะบอกเลยว่า The Devil มากับไพ่หนึ่งถ้วยอ่ะ มันเป็นไพ่ของการดึงดูด มันเป็นไพ่ของแรงดึงดูด มันดึงดูดอะไรทุกๆอย่างที่เข้ามาในชีวิตคุณ ดังนั้นคุณต้องเลือกว่าคุณจะดึงดูดอะไร คุณจะดึงดูดตรงไหน คุณจะดึงดูดสิ่งที่ดีไหม คุณจะดึงดูดในสิ่งที่ไม่ดีไหม หรือคุณจะดึงดูดอะไรต่างๆนานาเข้ามาในชีวิตคุณกันแน่ คุณเลือกได้เลยว่าคุณจะดึงดูดอะไรก็ตามที่จะเข้ามาในชีวิตคุณ แล้วคุณก็จะได้สิ่งเหล่านั้นเข้ามาในชีวิตคุณ ดังนั้นคุณต้องใช้กฎแรงดึงดูดให้เป็นประโยชน์มากๆกรกฎในช่วงนี้ ดังนั้นนะพลังงานมันเข้ามาขนาดนี้แล้ว คุณต้องทำให้มันเต็มที่กรกฎนะคะ แล้วก็เป็นอะไรที่มันดีมากๆ แล้วคุณเองจะโสดๆก็ได้ คุณสวย คุณรวย คุณเลิศ คุณดีมากๆอยู่แล้วนะคะ เดือนหน้า วีคหน้าฉันจะดูอะไรดีนะ <laughs> หมอจะดูอะไรดีเนี่ย หมอดูให้หมดแล้วเนี่ย ว่าแบบว่ามันดีมากๆเลยเนี่ย ฉันจะดูอะไรให้เธออีกนะคะ คือแบบว่า มันโอเคมากๆเลยนะคะ เอาเป็นว่าดูให้เป็นแนวทางก็แล้วกัน อ่ะ มาดูคำแนะนำดีกว่า คำแนะนำว่าไงบ้าง ไพ่5เหรียญ อย่าจมปัก อย่าจมปักกับความทุกข์ ความเศร้า ความอะไรในอดีต อะไรที่มันเคยผิดพลาดไป อะไรที่มันเคยอะไรยังไงไป ก็ปล่อยให้มันผิดพลาดไป ปล่อยให้มันทุกข์ไป ปล่อยให้มันอะไรยังไงไปนะคะ ช่างมันไป ช่างกับมันทุกๆอย่างไป ปล่อยมันไปนะคะ แล้วพบเจอกับความรู้สึกใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆ อะไรใหม่ๆนะคะ แฟนเก่าจะกลับมาไหม แต่จะติดไม่กลับ โอเคปะ นั่นแหละ ดังนั้นไปพบเจอกับสิ่งใหม่ๆ อะไรใหม่ๆซะ แล้วคุณนั้นจะมีความสุขได้ด้วยตัวคุณเองนะคะ คุณกรกฎนะ วันนี้ไปแล้วนะคะ ขอบคุณทุกคนมากที่ดูมาจนจบคลิปนี้ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับแม่หมอคนนี้ด้วยนะคะ วันนี้เราก็จะมาเป็นกันเองนิดนึงนะ ไม่รู้ว่าทุกคนจะชอบกันหรือเปล่า ไม่ชอบก็ขอให้ชอบนั่นแหละ <laughs> นะคะ แล้วก็หวังว่าเราสองคนนะจะสนิทกันมากขึ้น เพราะว่าอุ้มก็จะเป็นตัวเองมากขึ้นนะ แล้วก็ตัวเองของอุ้ม อุ้มก็จะเป็นประมาณนี้นั่นแหละ แล้วก็อุ้มก็จะมาดูไพ่อารมณ์ประมาณนี้ จะมาเป็นอุ้มตอนแรกๆที่เราสองคนนั้นได้เจอกัน ได้พบกัน ได้อะไรกันเนาะ ไม่แน่ใจว่าทุกคนจะโอเคไหม ทุกคนจะชอบไหม อุ้มจะไม่บังคับไพ่แล้วนะว่าจะดูแบบไหน ดูอะไรอะไรยังไง เราก็จะมาดูกันแบบนี้เนี่ยแหละ แล้วก็เราก็จะมาดูกันไปว่าทุกคนจะโอเคไหมกับสิ่งที่มันเป็นนะคะ โอเค บ๊ายบายค่ะ จำอุ้มได้ไหมเนี่ย ผมสั้นแล้ว พยายามเสยผมอยู่เนี่ย <laughs> โอเค สวัสดีค่ะ